Harvest.
Tea leaves it is.
Please don't read the book for me. I don't want to spoil it.
Oh, okay.
Don't spoil it, Grandpa.
Oh, okay.
No spoilers.
But actually, it looks like you've gone beyond.
Whoa. Careful. Good thing you're tall enough that you didn't hit your chin.
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมามาค่ะวันนี้จะพาไป ปาร์ตี้ลูกเสือของหลานชายเนาะค่ะพ่อปู่แม่ย่า ก็มานะคะ วันนี้เพิ่นไป holiday กลับมาแล้วค่ะเพิ่นไป holiday สามเดือนกว่าเนาะค่ะก็กลับมาแล้วก็จะพาออกไปงานปาร์ตี้ ลูกเสือ ของหลานชาย camping เนาะค่ะ แล้วก็กินไก่งวงทอดกันค่ะพ่อปู่แม่ย่ารออยู่นอกแล้วค่ะไปไปกันเลย
Twice. I wasn't impressed by Chuck Steakhouse. Well, I don't know, it was like crazy busy every.
Yeah, it was always packed.
But I don't think it was recently. More recent years, I don't think it was.
Yeah, but I mean, for a long time.
I know. I think it was the. Uh,
They were at it.
it was a good place to go. Give me the
วันนี้พามางานปาร์ตี้ลูกเสือนะคะ หลานชายค่ะ ปาร์ตี้แคมป์นะคะ กินไก่งวงค่ะ ไก่งวงตัวแรกของปีวันปีนี้ บรรยากาศในป่านะคะ ที่ให้เด็กๆลูกเสือมา camping ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปไปกันเลย วันนี้พ่อปู่แม่ย่าก็กลับมาจาก holiday vacation แล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยจะได้เห็นพ่อปู่แม่ย่าค่ะ หลังจากเพิ่นไป vacation ตั้งสองเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กลับมาแล้ว
Oops, and it's dumping.
At least
วันนี้แกมาแกมพาก็มานะ คะ
Probably just very strong.
I think you are very strong. Oh my goodness.
โอ้
Why does
very good Apple
I keep slowing down?
Slippery. Slippery. Is that a word? I didn't think so.
Um,
You know the uh, way.
อืม เรามา Boy Scout party นะคะ ลูกเสือปาร์ตี้ค่ะหลานชายค่ะ วันนี้พ่อปู่แม่ย่าก็มาเพราะว่าเพิ่นจะกลับมาจาก holiday เพิ่นค่ะ ไปเที่ยวมาสองสามเดือนเพิ่งมาเนี่ย บรรยากาศเริ่มหนาวเย็นต้องเปลี่ยนแจ็คเก็ต
Yes, I do that.
แม่ลูก แม่ลูก
I brought some cookies.
ณลินก็มานะคะ แม่ย่าก็มา เพราะว่าเพิ่นเพิ่งกลับมาจาก holiday อย่างแม่บ้านว่าเนาะ เพิ่นไป holiday ตั้งหลายเดือนเพิ่งกลับมา
And then it, we're, now we're gonna eat, and then it's gonna be over.
In other words, a deck is just a bridge, just attached to a house.
After we eat, and we're only gonna be here for another three hours. So.
'Cause it's
อ่าค่ะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกเสือเพิ่นก็ทำอาหารอยู่ค่ะกำลังทอดไก่งวง อบไก่งวงอยู่ค่ะ บรรยากาศในป่าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวแม่บ้านจะเข้าไปในงานก่อนนะคะ แม่บ้านบ่อยากเข้าไปใกล้เก็บภาพวิดีโอใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเกรงใจเขาค่ะ ไก่งวง
Oh, that's nice. We brought the old car to Dylan. We brought Dylan's car to Dylan.
Did he reluctantly drive you or he was fine?
No, he needs to do some more hours before his road test on the twenty-first.
มีหลายๆจุด
Warm blooded. Warm blood. You had the best.
No.
I'm, I'm taking your heat away. You're donating heat to me.
We're sharing.
Sharing heat.
Do you think I'm
I don't remember which
you and Mommy?
Uh, yeah, you're fifty fifty.
But like that was more like over some. That was more over mud. But like it was long. Like it was.
You're back. You're being chased.
Yeah, there's a well below it. And
Yeah.
pump the water out of the well. Lots of activity.
บรรยากาศตอนสิบโมงเช้าก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศตอนสิบโมงเช้า ระหว่างรอ ระหว่างรอพ่อปู่และแม่ย่า จะแวะมานั่งรถไปงานลูกเสือแคมป์กางเต็นท์ในป่าเนาะค่ะนะปาร์ตี้กินไก่งวง ปาร์ตี้กินไก่งวงของเดือนนี้ค่ะ ไก่งวงตัวแรกของเฮาก็จะย่างและทอดและอบควันเนาะค่ะเนาะนั่นนะ บรรยากาศตอนเช้าๆนกบินว่อนเลย นะ เพื่อนๆอาจจะบ่เห็นพ่อปู่กับแม่ย่า ของแม่บ้านลงอยู่ในคลิป นานแล้วเนาะค่ะ นานมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เพิ่นไป เที่ยวค่ะ เพิ่นไปเที่ยวสองเดือนสามเดือนค่ะ เพิ่งกลับมาวังสามสี่มื้อนะคะ ไปแบบยาวเลย เพิ่นไป ยุโรปมา สามอาทิตย์ แล้วก็กลับมาบ้านอีก อ่า อาทิตย์หนึ่ง แล้วเพิ่นก็ไปอีกสองอาทิตย์ค่ะ เพิ่งกลับมานี่ค่ะ เลยบ่ได้เห็น แม่ย่าเข้าคลิป จะเห็นแม่ย่าเข้าคลิปก็วันนี้แหละเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะ แม่ย่ากับพ่อปู่น่ะน้องหมาระวัง ระวังรอ แม่บ้านเอาน้องหมาออกมาเดิน ภาระของแม่บ้านกันนี่แหละค่ะ เอาน้องหมาออกมาเดิน น้องณลินอยากมีน้องหมากับ <laughs> เอาน้องหมาออกมาเดินบ่ไหวค่ะ น้องหมาดึง <laughs> น้องหมามีแรงเยอะกว่าน้องณลินลางเทื่อเพิ่นเอาน้องหมาออกมาเดินเพิ่นก็ก็ขำนะคะ หมา ดึงค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะน้องหมาใหญ่แล้วค่ะ หมากุกกี้บ่แม่นตัวน้อยๆคือแต่ก่อนนะคะเนาะ ตอนมาใหม่ๆนั่นตัวน้อยๆ น้องณลินก็ เอาเดินได้ อืมบรรยากาศดีดีค่ะครึ้มๆแต่ว่าบ่หนาวนะคะ หนาวไม่มากประมาณเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีสำหรับ กางเต็นท์ในป่ามากค่ะ วันนี้ อากาศเป็นใจค่ะ อากาศเป็นใจประมาณเนี่ยค่ะ อย่างที่วันก่อนนะเนาะค่ะ ที่แม่บ้านลงคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ หิมะตก หิมะตก มาอีกสองสามวันก็อากาศดีขึ้นเนี่ย จนเนี่ย ดอกไม้ของแม่บ้านก็ประมาณเนี้ย ปกติก็จะหนาวเนาะค่ะ เดือนนี้จะหนาวมากๆๆเลยทีเดียว แต่ว่าปีนี้ บรรยากาศยังว่าล่ะค่ะ ดีดี โอ้ย เดี๋ยวแม่บ้านหยุด หยุด ไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันตอน พ่อปู่เลยแม่ย่ามาแล้วแม่บ้านก็จะพานั่งรถ ไป ปาร์ตี้กางเต็นท์ ของหลานชายเนาะค่ะหลานชายเป็น เขาค่ายลูกเสือประมาณนี้เขาก็มีกิจกิจกรรม โอ้ย สบายเนาะ
Mm-hmm.
Look at that, two girls สบายค่ะ
Mm-hmm.
Two girls, it's one.
She's a girl.
And also, I was born first.
You're a girl. You're a human girl. She's a dog girl. April. It doesn't matter. Okay? It's not a competition between you and the dog.
Oh, look, see, give you love, you see that?
Not a competition.
And don't treat me like I'm your baby.
You're hurting my arm. You're hurting my arm.
I'm not one year old anymore.
I'm treating you like Excuse